คุยกับหมอวันนี้คุณผู้ชมเราพูดถึงเรื่องผิวหนังแห้งกันนะคะ มาดูกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง รวมถึงวิธีการดูแลตัวเองต้องทำอย่างไร ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีร์ วีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดเรื่องผิวหนังแห้งนี่ก็บ่งบอกถึงสุขภาพนะคุณหมอ
ใช่สุขภาพ
คือมันอยู่ด้านนอกแต่บางคนก็มองว่าหนึ่งสุขภาพไม่ดีไหมดื่มน้ำไม่พออะไรอย่างนี้มันเป็นปัจจัยเสริมมากเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ อือฮึอือฮึ ใช่ครับก็มีได้ทั้งสาเหตุภายในร่างกาย
อืม
กับสาเหตุภายนอกนะครับเช่นสมมุติตอนนี้อากาศหนาวใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ อากาศเปลี่ยน
อากาศเย็นก็อาจจะทำให้ความชุ่มชื้นลดลงใช่ไหมผิวแห้งแตกนะครับคือภายนอกมีอีกอย่างนึงก็คือบางทีใช้พวกโลชั่นหรือใช้พวกเครื่องสำอางอะไรหรือผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างที่มันเป็นระคายเคืองผิว
อืม ค่ะ อืมผลิตภัณฑ์
นะครับก็จะทำให้สูญเสียบริเวณไอ้ตัวความชุ่มชื้นตรงนั้นออกไปได้กับอีกอันนึงภายในอย่างที่คุณมี่บอกดื่มน้ำน้อย
ค่ะ ค่ะ ใช่สาวๆเขาจะโฟกัสไปที่เรื่องการดื่มน้ำคุณหมอ
นะครับ 6 ถึง 8 แก้วนะต้องประมาณ6 ถึง 8แก้วต่อวันนะครับ
ค่ะ
แล้วบางคนก็เกิดจากไขมันในร่างกายที่มันน้อยลงนะมันก็จะทำให้ผิวแห้งเหมือนกัน
อืม ค่ะคำว่าไขมันในร่างกายน้อยอย่างเช่นคนที่ออกกำลังกายมากๆหรือยังไงคะคุณหมออยากให้คุณหมอยกตัวอย่างหน่อย
นะครับ คนที่มีอายุที่มากขึ้น
อ๋อผู้สูงอายุ
นะ ครับเพราะว่าบางทีผู้สูงอายุมากขึ้นเนี่ยการที่มีไขมันบริเวณที่อยู่ใต้ผิวหนังนะอันนี้
ใช่ไหมคะ ค่ะ
พูดถึงไขมันใต้ผิวหนังไม่ใช่ไขมันในเลือดนะ
อ๋อ
คืออย่าไปสับสนว่าอ๋อ
คนละ คนละอย่างนะคะคุณผู้ชมคะ
ไขมันในเลือดเนี่ยอันนั้นอีกคนละเรื่องกันนะไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยแหละครับ
คนละเรื่อง ในผิวหนังเราก็คือชั้นผิวหนังของเรามันจะมีชั้นไขมันใช่ไหมคะคุณหมอ
นะ ใช่ ใช่ครับ ก็คือใต้ผิวหนังไปมีชั้นไขมันแล้วจะไปถึงกล้ามเนื้อทีหลัง
อืม
ทีนี้อย่างที่บอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยเราเคยสังเกตไหมผู้สูงอายุแต่ก่อนก็ยังอ้วนท้วนดีนะ
ค่ะ
ตอนอายุมากขึ้นทำไมเขาก็ หุ่นเดียวกันเลย
อ
นะมันเหมือนกับว่าเหมือน
ืม
เขาเรียกอะไรจับแล้วเจอแต่กระดูก
ค่ะใช่ๆอืม
นะครับเพราะทั้งกล้ามเนื้อก็เล็กลงไขมันใต้ผิวหนังก็น้อยลง
อืม อืม
นั่นแหละครับ นั่นก็คือจะทำให้ความชุ่มชื้นก็จะหายไปด้วย
ค่ะแล้วสาเหตุอย่างที่คุณหมอบอกก็คือว่าจากปัจจัยภายนอกที่เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องการดื่มน้ำการทานอาหารนี่ก็มีผลไหมคุณหมอ
อือฮึ ใช่ครับก็มีผลก็คือเราก็ต้องทานในพวกผักผลไม้ให้เยอะหน่อย
อืมกากใยต่างๆ
นะครับให้มันมีวิตามินเพราะว่า
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือพวก อะไรเขาโอเมก้า3นะครับปลาทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆก็ควรจะต้องมีบ้างนะครับเพราะมันจะไปเสริมเรื่องของไขมันใต้ไขมันตัวดี
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะแล้วเราจะสังเกตยังไงบางคนบอกว่าคุณหมอคำว่าผิวแห้งของคุณหมอเนี่ยมันสังเกตยังไงอะอย่างเช่นเรื่องของการผิวแตกผิวอะไรแต่คำว่าเป็นขุย
ครับ ครับ
คุณหมอขุยนี่เรียกว่าผิวแห้งไหมคะถ้าเกิดอากาศหนาวแล้วมันมีขุยขึ้นมาด้วย
อันนั้นก็ถ้าอากาศหนาวก็ เริ่มมีขุยแล้วก็แตกๆใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
ลอกๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของผิวแห้งแต่
ใช่ค่ะ อืม
ขุยมีอีกแบบหนึ่งคือเป็นโรค
อ๋อ
นะเป็นโรคสะเก็ดเงินเคยได้ยินไหมครับเป็นโรคกลากเกลื้อน
ค่ะอาค่ะคุณหมอ อืม
เป็นโรคกลากแล้วกันกลาก
ค่ะ
พวกนี้ก็จะมาด้วยขุยเหมือนกัน
เราต้องสังเกตนะคะเนี่ย <chuckles>
นะครับนะ ฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ ถ้าแห้งอย่างเดียวแต่มันไม่ได้มีอะไรลอกอะไรเยอะแยะก็ไม่เป็นไรครับแล้วเป็นตามช่วงระยะเวลาแล้วหายไปได้เนี่ยก็ไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
ก็อยู่ที่การดูแลดีๆนะเช่น
นี่แหละค่ะ
พยายามเลี่ยงการอาบน้ำอุ่น
อืม
นะครับการอาบน้ำอุ่นหรือการใช้พวกสบู่ที่ผสมน้ำหอม จะมีส่วนที่จะทำให้เกิดการระคายเคืองและแพ้ได้
ค่ะ บางคนบอกว่าอยากตัวหอมคุณหมอกลิ่นอะไรก็เอาเลยเพื่อที่จะได้ตัวหอมนานๆแต่จริงๆแล้วมันก็มีผลเรื่องนี้
ใช่ไหมครับ ใช่ มีผลครับมันไปทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็ไปทำลายสารเคลือบผิวของเราด้วยเพืราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้สบู่อ่อนสบู่เด็กอะไรอย่างนี้เลยนะแล้วไม่มีหัวน้ำหอมแล้วก็
อ ม ค่ะ อ่อนโยน
อาบน้ำอุ่นเนี่ยต้องพยายามเลี่ยงเลยนะครับถึงแม้โอเคอากาศหนาวมันก็จำเป็นต้องอาบใช่ไหม
เพื่อนมีแหละบอกว่าอุ๊ยต่อให้สถานการณ์ยังไงฉันขอแค่ได้สัมผัสน้ำอุ่นคืออาบน้ำอุ่นแต่ออกมาก็ยังมาโดนพัดลมยังมาเปิดแอร์นะคุณหมอแต่แปลกตรงที่ว่าเขาชอบ
ครับ ต้องเลือกเวลาอาบแล้วล่ะผมว่านะถ้าไปเป็นในช่วงอากาศหนาวนะครับต้องเลือกเวลาอาบที่อาบตอนเย็นหน่อยแต่อย่าไปกลางคืนอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
กลางคืนมันก็หนาวมากมันก็ต้องมาอาบน้ำอุ่นอีกก็อาจจะทำให้ผิวแห้งได้อีกนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราจะต้องเรียนรู้ผิวเราด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คุณหมอคะแล้วก็หลายคนบอกว่าคุณหมอพอผิวแห้งแล้วเรื่องของการบำรุงก็สำคัญ
ใช่ครับ
คุณหมอพูดมาช่วงแรกบอกว่าเรื่องของผลิตภัณฑ์ในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์คุณหมอผิวแห้งแล้วสามารถทาโลชั่นทาครีมบำรุงผิวได้ไหมเลือกผลิตภัณฑ์อะไรแบบไหนคุณหมอ
ก็คือต้องหลังจากอาบน้ำเสร็จเนี่ยอย่าเพิ่งที่จะเช็ดตัวให้แห้ง นะครับ
อ๋อเหรอคะ
ก็คือตอนที่ยังหมาดๆอยู่
อ๋ออาๆๆสาว
เข้าใจนะหมาดๆอยู่ยังไม่ต้องรีบ เราก็เอาโลชั่นเนี่ยแต่ต้องเป็นโลชั่นที่ไม่มีอย่างที่บอกไม่มี
ๆพวกแอลกอฮอล์ค่ะ
น้ำหอมไม่มีพวกแอลกอฮอล์อะไรต่างๆนะครับ ชโลมไปหน่อยสำหรับคนที่มีปัญหาคันและผิวแห้งบ่อยๆ
อืม ค่ะ
นะครับก็แล้วก็ตรงนี้ก็ปล่อยแห้งได้เลย
อืม
นะครับ แต่เราไปเช็ดให้แห้งเสร็จแล้วเนี่ยมันอาจจะ ซึมเข้าได้ไม่ดี
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะคุณหมอ
ครับ
แล้วเรื่องของปัจจัยอื่นๆ เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันไม่ให้ผิวแห้ง คุณหมอมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมคะ แล้วก็เรื่องของช่วงวัยด้วย อยากให้คุณหมอแนะนำตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับ คือจริงๆผิวแห้งเนี่ยเจอได้ตั้งแต่ทั้งเด็กตั้งแต่เด็กเล็กเลยนะเคยเห็นใช่ไหมครับเด็กเล็กบางคนก็คือ
ค่ะ
ผิวแห้งแตกคันเด็กหน้าแดงอย่างนั้นแหละครับ
แก้มแดงค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่วัย เจอได้ทุกวัยจริงๆนะครับก็อยู่ที่ว่า
อืม
เกิดจากสภาพผิวเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องพยายามปรับเลือกเรื่องของผลิตภัณฑ์นะสบู่ให้ดีนะครับ
อืม
ในเรื่องของการรับประทานอาหารน้ำให้เพียงพอนะครับ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงของในเรื่องของเครื่องสำอางหรือ อะไรที่มันโลชั่นอะไรที่มันมีปัญหาที่มันอาจจะทำให้ไประคายเคืองผิวนะครับและที่สำคัญก็คือถ้าเป็นแล้วไม่ดีขึ้น
ค่ะ อา
ลองทำตัวเองแล้วไม่ดีขึ้นควรไปพบหมอผิวหนัง
บางคนอาจจะเป็น
นะครับหรือเป็นคุณหมอ ทั่วไปก็ได้ครับเพื่ออย่างน้อยจะดูซิเป็นโรคหรือเปล่า
ค่ะ หรือว่ามันเป็นแพ้อะไรหรือเปล่าใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับเจอได้เรื่อยๆนะครับ
อืม
บางคนก็เป็น เขาเรียกว่าโรคสะเก็ดเงินบ้างบางคนก็เป็นโรคของ
อืม
ผิวหนังอักเสบนะครับจากภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้ผิวแห้งเช่นกัน
ค่ะ อืม สุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพผิวเพราะว่าจริงๆแล้วมันมองข้ามไม่ได้นะปัญหาเนี้ยถ้าปล่อยไว้มันก็รบกวนเรื่องของการใช้ชีวิตด้วย
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าผิวแห้งเนี่ยดูแล้วมันก็เหมือนกับว่าคนเราทุกคนน่าจะต้องเคยเจอภาวะนี้อยู่แล้วนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าเป็นแล้วมันหายดูแลตัวเองได้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับแต่ถ้ากรณีเป็นเรื้อรังเป็นนานๆแล้วลองพยายามทุกอย่างแล้วไม่ดีขึ้นควรไปพบคุณหมอนะครับหรืออาจจะเป็นคุณหมอผิวหนังนะครับมันจะมีวิธีการตรวจวิธีการที่จะหาสาเหตุแล้วก็จะได้มียาหรือมีคำแนะนำที่ถูกต้องนะครับก็อย่าปล่อยให้ผิวแห้งนั้นเป็นปัญหาเรื้อรังเพราะบางคนเกา
อืม
คันจนกระทั่งมีแผลมีการติดเชื้อได้เลยนะครับนะก็เป็นเรื่องที่ดูเหมือนไม่ใหญ่นะครับแต่บางคนนี่ไม่ได้นอนเลยนะครับ
ค่ะ อืม
คันกันทั้งคืนก็มีครับ
ร่างกายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะเดี๋ยวต้องกลับไปเช็คสภาพผิวก่อนแล้วนะคะว่าที่เห็นอยู่นี่คือมันเต่งตึงเพราะว่า <laughs> ไขมันหรือว่าเป็นเพราะเรื่องของการเลือกโลชั่นเพราะบางทีมี่ก็มีปัญหาเรื่องของการผิวแห้งเหมือนกันวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อครับ ครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม